ตอนนี้เราก็ จะไปที่สนามบินกันนะ แต่เราเตรียมของมาเต็มหมดแล้วเห็นไหมน้องหมาก็มาด้วย นี่ของเต็มหมดเลยเอาไหนอะปิดไม่ได้เดี๋ยวอ้าวสวัสดีครับ ผมชื่อว่าอีฟรีจาดนะ เป็นบุรุษไปรษณีย์ที่นี่ อ่าฮะอ่าฮะ แล้วฉันได้เบอร์อะไรเนี่ย เราก็จะพาคุณไปที่อันนั้นกันนะ นี่ไง นี่ไง เออใช่เลย เย้พวกเราได้เบอร์อันนี้กันใช่ อันนี้ก็ทิ้งไปก่อนเถอะ เย้ เราได้กันแล้วบ๊ายบายคุณ เออ เออ เดี๋ยวลืมบอกไปนะคุณ ว่าที่เนี่ย มันไม่มีที่ออกเดินทาง คุณต้องตรวจกระเป๋าแล้วก็ไปออกเดินทางที่นู่นของเรา โอเค โอเคได้ แปลกชะมัดเลยคนนี้ จริงเหรอ ไม่อะ ไม่มีอะไรหรอก ตรวจเสร็จแล้วยัง ยัง อืม ตัวนี้ไปแล้ว อืม ได้แล้ว โอเค บ๊ายบายคุณฉันจะเป็นเจ้ากันดิ คุณแปลกจังเลย อ้าวสวัสดี เอ๊ะอยู่นั่นอ่ะ ไม่มีอะไรเลยนี่ เดี๋ยวก็เจออะไรเองแหละ นั่นไง น่าเบื่อจัง นี่เรามาผิดที่หรือเปล่า ผิดที่ นั่นไง ผิดอยู่ อ่าไปกันเถอะ ขึ้นรถและ จะไปที่ไหนล่ะคุณ ก็ไปที่ที่มันเป็นไอ้นั้นน่ะสนามบินน่ะไปเลย วีบินแล้วบินบิน มาถึงที่นี่แล้ว เอาล่ะ ตอนนี้เราก็บินมาถึงนี่แล้วนะ บินมาก็คือมาแบบว่าเขามาส่งเราที่นี่ เพราะว่ามันเป็น ถ้าส่งตรงกลางมันจะน่ากลัวไปหน่อยอ่ะ เราก็เลยมาที่ที่สถานที่ที่ดี สวัสดีค่ะคุณ จะรับประคำไหมคะ รับค่ะ อืม เออ ฉันหวังว่าคุณจะอยากได้อันฟรีๆนะคะ ค่ะค่ะ เย้น่ากินจังเลยอ่ะ อุ๊ยอุ๊ยเลือมาไม่โยนนั้นหล่นยังไม่เลยอ่ะ ค่ะนี่ เย้ อือหือ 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 บลาบลา ฮ่าฮ่าตลกดีนะคุณ แล้วเราจะแสดงอะไรให้เขาดีนะไม่รู้ดิ เดี๋ยวคุณมาถามผมทำไม เออแค่ไม่มีผมเลยอ่ะคุณแล้วฉันจะทำยังไงอ่ะ เออไม่รู้แล้วฉันจะต้องทำแบบนี้ อืมแต่งตัวซะหน่อยไหม เออ แล้วฉันจะเล่นเป็นตัวอะไรล่ะ คุณเล่นเป็นตัวนี้นะซอมบี้เออได้เลยโอ้ไหนยังไม่ใส่อ่ะ คุณฉันใส่ไม่ได้อ่ะอ้าวอะไรของคุณอีกเนี่ย ฉันเป็นซอมบี้เองผมเป็นเอง ก็ได้คนชอบเป็นซอมบี้อยู่เรื่อยเลย อืม ไหนไหนไหนหมวกซอมบี้ของคุณน่ะ นี่ไงซอมบี้ น่ากลัวไหมโอ้ยน่ากลัวสุดๆเลยอย่าง อืมฉันว่านะ ไอ้พวกนี้มันเล่นระเบิดอะไรกันอุ๊ย ไม่ ถูก อุ้ยระเบิดจริงๆแหละ เฮ้ยฉันต้องหลีผมซะหน่อยนะใครร้อนซะหน่อยว้าว มีเพชรทองคำด้วยแหละ เฮ้ย ปิดอันนี้ก่อนสิเราต้องเป็นฉากด้วยนะ อ้าวทำไมเขายังไม่เริ่มอ่ะ รอเริ่มก่อนสิพี่ใครยังไม่เริ่มเลยนะใช่เลย โอ้งับงับ เรียบร้อย เออ อืมฉากอะไรอ่ะนี่ ฉากเจ้าหญิงสุดสวย โอ้ยไม่ใช่อันนี้ ทางนี้หรือเปล่า นี่มันไม่ใช่ฉากมันที่ดีด้วยซ้ำไป ถ้าอย่างนั้นก็ป่าดีดรีมนี่ล่ะ สวัสดีฉันชื่อว่าแอปเปิลเลดี้นะ มันเป็นไปอะไรนะ ฉันคิดดีแล้ว ทุกคนอย่าเพิ่งเริ่มนะทุกคนไป เออ สวยจังเลยทีนี้เริ่มบอกเราคนซอมบี้ได้ยัง ยังยัง จะเป็นเจ้าหมาป่าน้อย จริงดิแล้วเธอใส่เสื้อไม่ได้ด้วยซ้ำ นี่ พี่ว่าพี่จะไปแสดงแล้ว อันที่จริงนะ เย้ดีจังเลยอ่ะ พวกพวกนั้นช้าเกินไปหน่อย คุณคะฉันขอแสดงด้วยได้ไหมคะได้จ้ะ ฉันน่ะใส่เสื้อไม่ได้เลย อืมคุณจะต้องรู้ว่ามีผมใช่ไหมคะ อืม มังกรยักษ์อะไรของคุณอีกเนี่ย แล้วไหนชุดแมวที่คุณว่า ไม่รู้หายไปไหนแล้ว เอ้ย เอ้ยซอมบี้เนี่ย เจ๋ง เล่นได้ดีเลยอ่ะ เฮ้ยฉันจะเป็นหมาป่าน่ารักกว่านี้นะเออ มีอะไรเนี่ย เย้ ฉันเป็นหมาป่า เอาเริ่มเลยไหมเออเริ่มเลย แน่ ฉันเป็นหมาป่า ฉันช่วยคุณเอาไว้ได้นะ โอเคค่ะคุณนะคะ แล้วฉันเจอเพชรที่ป่านี้ด้วยอ่ะ อ๋อ นี่แสดงดีมากเลย แล้วคุณเจอนี่แล้วเออ มันจะเกิดอะไรขึ้นเหรอคะไม่รู้สิคะ เรามาทำฉันทำไมล่ะคะ คุณมาช่วยฉันทำไมล่ะคะคุณมาช่วยฉันทำไมล่ะคะ คุณเป็นแค่ผีซอมบี้ฉันนั้นไม่มีความหวาดกลัวคุณเลย ฮะ เอออะไรเกิดขึ้นก็ไม่ได้กลัวดีเท่ากับว่ามีผีเข้ามาหรอกว้าวเฮ้ย ซอมบี้ไม่ใช่ซอมบี้ไอ้นี่ ปีศาจต้นไม้คุณอาป่าช่วยฉันด้วยคิดไปเลย เฮ้ยนั่นอะไรอ่ะ ว้าวน่าสนใจจัง ยิงระเบิดใส่มันเลยเฮ้ยฉันชื่อแมงนะ แมงวันนั่นเหรอ เฮ้ยฉันจะทำไม่ได้เลย อืมซอมบี้ อ่า ย่า จุม เย้จังเลยแต่ฉันเริ่มหิวอีกแล้วอ่ะ คุณคะ ฉันหิวอีกแล้วอ่ะอ่าจ้ะ จ้ะ การแสดงหนังจะเริ่มในอีกไม่กี่วิแล้ว เฮ้ยแสดงได้ดีมากคุณ เออดีดีเก่งมากใช่ใช่ ต้นแมลงวันนี้มาจากไหนตุ๊กตาเลยไงเออแสดงได้ดีมากเลยทุกคน เออมานี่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  ถอดผมใส่นี่ได้ไหมเออได้ได้ อย่างนั้นก็นั่นแหละ ใส่อะไรลงไปสักหน่อยสีเขียวๆอ่ะอยากได้อะไรสีเขียวๆสักหน่อย ลองฉันเป็นสีเขียวๆอ่ะ ขออะไรสีเขียวๆหน่อยได้ไหม เออไม่มีเลย นั่นแหละแค่นั้นแล้วฉันน่าทำอะไรได้อ่ะ ไม่รู้สิ คุณแค่ตุ๊กตาเดินเล่นเฉยๆหรือเปล่า ลาวราวฉันเป็นปีศาจเลว โอ้ไม้กระทาวิเศษนี่นี่จากนี้มันต้องมีไม้กระทาวิเศษด้วย อ้าวใช่มันต้องมีวิงวับอยู่เออดีแมงวัน เออดีดีดี อ่ะ การแสดงเริ่มต้นขึ้นแล้วมันดูกันเลย เย้ คุณคะคุณค่ะ เย้ โอ้ ที่นี่ดูเป็นอะไรบ้างอะ เออคุณหมาป่า คุณรู้จักที่นี่ไหมนี่มันป่าอะไร นี่คือป่าวิเศษดอกไม้ดอกหญ้าอะไรพวกนี้ได้หมด นี่คุณนั่นสิ ว้าวเจ้านี่น่ารักจัง ในตาฉากของวิธีสัตว์ต้นไม้ ที่พี่อยากเมืองกวีตาชี อ่ามันมาอีกแล้วระเบิดล่ะโอ้ยังมีอยู่ แต่มันไม่ติดแล้วอ่ะไม่ ไม่ ไม่ อยาก ลืมตัวฉันนะ ไม่อยาก โอ้ ว้าวเจ๋งจังเลยอ่ะ ว้าวดูดีจังเลยนะ จริงเหรอใช่เฮ้ยไม่หวั่นเออ เฮ้ยเจ้านี่ออกมาด้วยเหรอเฮ้ย เออระเบิดติดแล้ว ไม่ระเบิดระเบิดแล้ว เออ โอเคดีมากเลยขอบคุณนะ ที่ทำให้มันระเบิดอีกแล้วไม่ เย้ เดี๋ยวฉากต่อไปมานะ เย้ดีจังเลย เอาล่ะทีนี้ต่อไปเออเออนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ โอ้ของพวกนี้ยังมีอยู่นี่ เออดีมาก เออใช่ งั้นเรามาแต่งตัวให้คู่กับเจนนี่ ทีนี้ฉันจะเป็นตัวนี้นะเอ้ย ดีดูดีไหมแปลกดีแต่ว่าฉันทำแบบนี้ได้ ทีนี้ก็ต่อไป ใส่เสื้อผิดอะไรแบบนี้โอ้ย อะไรนะ ฉันไม่ฉันจังเป็นผีปีศาจแล้ว โอ้ไม่ไม่ เธอต้องเป็นด็อกเตอร์ผีใช่ไหม ไม่ไม่ไม่เอาอะ น่าเบื่อแล้วด็อกเตอร์ผี เย้ฉันดูดีไหมดีดี ต่อไปก็อะไรอีกอะ ไหนอะว้าว เย้ฉันเป็นแมวยักษ์ที่ดีที่สุดเลย เบเบ ฉันดูแปลกไหม ไม่ ชุดซุปเปอร์คนดีไหม ซุปเปอร์คนงั้นเหรอ นี่ไงฉันมากับคุณแล้วนะ เออไม่ฉันฉันจะไปยังไง ก็สมมติว่าเธอเป็นเอเลี่ยนที่ดีสิอ่าดีดี ใช่ใช่ งั้นฉันเป็นด็อกเตอร์ผียังไงอีกเนี่ย ให้รู้สิ ก็แค่ต้องฉีดน้ำหอมสักหน่อยนะ ว้าว หอม หอม ฮืดฮืด อู้อันนี้ของด็อกเตอร์ผีเราก็จะผีเป็นแบบนี้ ทีนี้ก็ต่อไปด็อกเตอร์สีต้องฝีนะเฮ้ยคุย เออด็อกเตอร์ผี ว้าว อันนี้น่ารักจังอ่ะ มีมี ฉันเป็นคนน่ารักโหอะไรของคุณ ฉันเป็นคนน่ารักเฮ้ยตลกจัง นี่สมมติว่าฉันเป็นมังกรที่ดีน่ารักน่ารักนะ ได้ไหม ไหนอะชุดมังกรหายไปไหนหมด ชุดมังกรทุกที่ชุดมังกรไม่มีหรอก เอาล่ะเราต้องเริ่มกันแล้วนะ หาชุดเอเลี่ยนของคุณสิ เออใช่ใช่ฉันหาไม่เจออะโอ้นี่ไงเจอแล้ว นี่ฉันเป็นเอเลี่ยนต่างๆทีนี้ตาตาตาฉากของเธอในมันมาเองนะ ฉากต่อไปเริ่มขึ้นแล้ว แสดงฉากได้ดีเลย ว้าว น่ากินแน่ชิบชิบ โอ้ยไหนเนี่ย เย้ น่าอร่อย ว้าว อุ้ย มีน้องเอเลี่ยนน่ารักน่ารักด้วยอ่ะไง ฉันเป็นเอเลี่ยนน่ารักน่ารักนะ แต่ส่วนพี่ชายฉันมันเป็นอะไรไปแล้วอ่ะ อืม ไม่ ไม่ใช่พี่ชายฉันสิ อันนี้มันไม่ใช่พี่ชายฉัน เอกรี มันชื่อเอกรีหรือเปล่า ไม่ใช่อะไม่ใช่จำไม่ได้เดี๋ยว พี่ชายฉันมันดีกว่านี้ไง อ้าวแล้วเจ้านี่คือใครอ่ะ ไม่รู้ แล้ว แล้ว วิธีการต่อสู้มีไหม ไม่มีแล้ว ว้าวตั้งแต่ว่า อิงอิงกระดิตูตาโอ้ยิกยิก ไปหาของอาวุธมาสิโอ้ดีดียิงวิ่งทีดีดิงดา ว้าว อ๋อนี่ไง วิ่งวิ่งดีกะดิงดา จื๋ย แย่ระเบิดเลยเฮ้ยน่ากลัวยี่ น่ารักจังเลย โอ้ทำไมนี่อุ้ย อืม เป็นอะไรไปเนี่ย ใช่เลย ฮ่าฮ่า ทำไมวันนี้ดีจังเลยนะ ใช่ ทีนี้การแสดงจบลงแล้วทุกคน ใช่ เราก็ไปกันนะ ใช่ พวกเราแต่งตัวกลับบ้านแล้วแหละ อ๋อ ใช่ใช่ คุณล่ะ ฉัน ฉันใส่ชุดไม่ได้ ฉันเป็นแค่คนเบบี้คุกกี้เฉยๆ ฉันจะอยู่ที่นี่ตลอดไปตลอดกาล แล้วฉันก็จะซ่อนตัวอยู่หลังพุ่มไม้นี่กันแล้วกันนะ เดี๋ยวจะว่าฉันอยู่ที่อื่น ดีแล้ว มันจะดีแบบนั้นได้ไงเนี่ย งั้นฉันช่วยเก็บคุณนะ โอเคค่ะ อ่าเจ้านี่เก็บไปด้วยเลยนะ โอ้ชุดมาชุดหมาป่าน่ารักดีนะ ชึบ ตึ๊บ จิ๊บ เออใช่เลย ไหนต่ออีกเนี่ย ของระเบิดพวกนี้เนี่ยนะ เพชรเงินทองวิบวับจริงๆเลยเนี่ย ทีนี้เดี๋ยวเรามาร้องเพลงจบกันเถอะ เพลงตอนจบ ทีนี้ก็ต่อไป มาร้องเพลงตอนจบกันเถอะ บีบี้นะเรเร ใช่เลยคุณ ฉันหวังว่านะจะชอบใส่เสื้อผ้านี้กันนะ ใช่เลย ฉันใส่ชุดน่ารักน่ารักกลับบ้านไปแล้วกันนะ ได้เลยแหละคุณน่ารักอยู่แล้ว ใช่อันนี้มันมีหางด้วยไหมนะเฮ้ยฉันชอบหางของมันอะ ดีแล้วแหละคุณฉันชอบการแสดงเป็นหมาป่าจัง เอาล่ะร้องเพลงจบกัน ตัวน้อย อากิดากิฟากิดากิดาดากิจิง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  ยากยากิจากิ ส่วนเจ้าป่าดานี้คงจะไม่มีปีศาจส่วนป่านี้นั้นมีให้เธอแต่ตอนนี้นะนี่นะนี่นะ ตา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  ฉัน ฉันฉันฉัน โอ้เขาร้องเพลงตอนจบกันแล้วไปเลยว้าว ยันฉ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 ัน ฉันฉันฉัน ฉัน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  เพลงจบแล้วเหรอใช่ใช่อ๋อจริงดิ ยากยากไอ้นี้อะไรเนี่ย มันก็จบแล้วนี่ งั้นกันนะเก็บกันเถอะใช่ เอาไอ้นี้ไปเก็บก่อน ไปกันเลยบายไป อ่ะ ไปกันเลยกลับบ้านกันวิ โอ้ยเราจะกลับรถบัสของคุณนะ โอเคดีมากเลยฉันจะทำงานที่นี่ต่อไป งั้นเราไปหาหอพักใหม่กันเถอะ